สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายนนะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็ยังเป็นขาลงต่อเนื่องนะคะ เปิดตลาดเอเชียที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ค่าเงินดอลลาร์ก็ยังทรงตัวในระดับสูงนะคะ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ แปดสิบสี่จุดสามหนึ่ง ส่วนเงินบาทอ่อนไหวอ่อนค่าลงมาเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามสิบสองจุดหนึ่งเก้า นะคะ ราคาน้ำมันดิบใน สเมก เพิ่มขึ้นมาที่ เก้าสิบสามจุดห้าหนึ่ง นะคะ สำหรับ การที่สหรัฐประกาศจะโจมตีกลุ่ม ไอ เอส นะคะ ซึ่ง สิบ ชาติอาหรับวันนี้ก็ประกาศเห็นพ้องที่จะเป็นแนวร่วมกับสหรัฐด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในคืนนี้นะคะ ช่วงทุ่มครึ่งก็มียอดค้าปลีกไม่รวมยานพาหนะ ยอดค้าปลีก แล้วก็ดัชนีราคาสินค้านำเข้า ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในช่วง สองทุ่มห้าสิบห้า นะคะ ภาพแนวโน้มราคาทองคำก็ยังเป็นขาลงต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีความชันที่ มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ภาพของ Indicator อาร์ เอส ไอ นั้นก็มีการดีดตัวขึ้นจากเขต Oversold นะคะ แต่ก็ยังไม่สามารถดีดขึ้นได้มากนักนะคะ แล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็ยังมองว่าการดีดตัวนั้นมีจำกัดนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมา แนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะคะ แนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ให้ trading short นะคะ เมื่อราคา rebound ขึ้นมาสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ